เพราะต้องบอกว่านี่คือเวทีสำคัญในการพัฒนาในวงการ Football หญิง และบุคลากรหญิงในวงการ Football นั่นเองค่ะ ด้วยการแข่งขันปีนี้มีบุคลากรใน Football หญิงที่เกี่ยวข้องอยู่หลายส่วนด้วยกันนะคะ แบ่งออกเป็นผู้ตัดสินหญิงทั้งหมด สี่สิบสาม ท่าน แล้วก็มีผู้ฝึกสอนหญิงอีก ยี่สิบสี่ ท่าน และนักกีฬา Football หญิงกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คนด้วยกันค่ะ โดยรูปแบบการแข่งขันในปีนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ดิวิชั่นด้วยกัน ดิวิชั่นละ แปด ทีมนะคะ เราจะเริ่มต้นจาก Thai Women's League สอง ที่มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด แปด ทีมด้วยกันค่ะ ซึ่งอย่างที่ท่านนายกได้เรียนไปว่า สี่ ใน แปด ทีมเนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งจะตั้งทีมแข่งขันมาในปีนี้ แล้วก็เข้ามาเล่นใน Thai Women's League สอง ได้เลยนะคะ มีสโมสรลพบุรีซิตี้ หินโคนยูไนเต็ด สโมสร Football ขอนแก่นซิตี้ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร พรามแบงคอก ราชประชา มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เอฟ ซี และ บี เอส แอล ดับเบิลยู เอฟ ซี ค่ะ นี่คือทั้งหมด แปด ทีมนะคะ ในการแข่งขันเลกแรกจะเป็นการแข่งแบบพบกันหมดค่ะ ณ ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬา Football ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เมื่อสิ้นสุดการแข่งขันในเลกแรก ทีมที่ได้อันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ แปด จะแข่งขันกันต่อในรอบ semi-final ในเลกที่ สอง ค่ะ โดยทีมอันดับ หนึ่ง จะพบกับทีมอันดับ สี่ และทีมที่ได้อันดับ สอง จะพบกับทีมที่ได้อันดับที่ สาม ค่ะ ซึ่งผู้ชนะของแต่ละคู่นั้นก็จะมาแข่งกันอีกครั้งในรอบ final ในการชิงพื้นที่สู่ Thai Women's League หนึ่ง หนึ่ง ทีมเท่านั้นค่ะ ส่วนผู้แพ้ของคู่แรกและผู้ชนะของคู่ที่ สอง จะต้องมาเพลย์ออฟกันกับทีมที่ได้อันดับที่ หก และทีมที่ได้อันดับที่ เจ็ด ของ Thai Women's League หนึ่ง เพื่อแย่งตั๋ว สอง ใบสุดท้ายของ Thai Women's League หนึ่ง ค่ะ โดยทีมที่แพ้จากการแข่งขันในรอบนี้จะได้สิทธิ์ในการแข่งขันนะคะ Thai Women's League สอง ในฤดูกาลถัดไป ส่วนทีมที่ได้อันดับที่ ห้า จะพบกับทีมอันดับที่ แปด ทีมที่ได้อันดับที่ หก จะพบกับทีมที่ได้อันดับที่ เจ็ด และผู้ชนะจากการแข่งขันในรอบนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ในการแข่งขันรายการ Thai Women's League สอง ในฤดูกาลถัดไป และทีมที่แพ้จะต้องเข้าไปแข่งขันในรอบ Play-off รอบฤดูกาลของฤดูกาลถัดไปนะคะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Thai Women's League สอง ค่ะ มาดูใน Thai Women's League หนึ่ง กันบ้างค่ะ แปด สโมสรเช่นเดียวกันค่ะ สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนะคะ สโมสรทหารอากาศ สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง เอ็ม เอช นครศรี เอฟ ซี สโมสร บี จี บัณฑิตเอเชีย กรุงเทพมหานครค่ะ บี อาร์ ยู บุรีราชอะคาเดมี่ และสมาคมกีฬา Football จังหวัดชลบุรี นี่คือ แปด ทีมใน Thai Women's League หนึ่ง ส่วนการแข่งขันในเลกแรกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นการแข่งขันแบบพบกันหมด ณ ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬา Football ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เมื่อสิ้นสุดการแข่งขันในเลกแรก จะได้ทีมอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับที่ แปด แล้วก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มด้วยกันกลุ่มละ สี่ ทีมว่ากันง่ายๆว่าสายบนกับสายล่างนะคะ สำหรับทีมที่อยู่ในกลุ่มสายบนจะประกอบด้วยอันดับที่ หนึ่งถึงสี่ ของตาราง ส่วนทีมกลุ่มที่ สอง จะประกอบด้วยอันดับที่ ห้าถึงแปด ของตารางค่ะ การแข่งขันจะแข่งกันแบบเหย้าเยือนภายในกลุ่ม เมื่อสิ้นสุดนะคะฤดูกาลทีมที่ได้อันดับหนึ่งของตารางจะได้ตำแหน่งแชมป์ของการแข่งขัน ส่วนทีมที่ได้อันดับ หก และ เจ็ด ของตารางก็จะต้องแข่งกับทีมที่ได้อันดับ สอง และอันดับ สาม จาก Thai Women's League สอง เพื่อแย่งชิงพื้นที่ตั๋วสู่ Thai Women's League หนึ่ง และทีมที่ได้อันดับ แปด ของตารางจะตกชั้นไปสู่ Thai Women's League สอง ของการแข่งขันฤดูกาลถัดไปทันทีค่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะคะทุกท่านได้อธิบาย